ขึ้นเฮ็ดหลังคา
ยายก็ เอาทายแล้วก็เว้า นั่นน่ะหันหน้าไปนั่นน่ะ หันไปในหน้าคนแน่
หันหน้ามา เฮ็ดลายนอน
เอาลายนอนแม่แม่ปอ
นี่
มันเพียงแค่คุณมันสูง
นี่ปล่อยเอาทายืนเอาทานอน
มักตะทานอนติ จะมาลำบากแท้เนาะคนอยู่บ่เป็นนี่
ผู้ภาคกับบ่ภาคเนาะจับกล้องซื่อๆนี่
คนอยู่บ่เป็นเป็นสิล่ะ
ก่อนจะฝากเที่ยลงไปทางนั้นประมาณอย่าง
จังสิได้อยู่เขามาไว้เนาะ
นี่ล่ะพี่น้องคนเขาไอ้ คนอยู่บ่เป็นคนอยู่บ่เป็นเบิ่งเอานั่นกำลังเฮ็ดศาลากลางบ้านหมู่เจ็ดนี่ซอยดันให้เราดังจักหน่อยแน่นี่ พี่น้องคนติดตามเราเด้อ เรานี่เราเป็นผู้เสียสละเอาพอแล้วเอาซ้ำนี่ก็เอา
เงียนลงมาอีกคือ
เป็นคนอยู่บ่เป็น คนขยันอยู่ใจกับขี้ข้านสิไปยังไง
คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากของวายอยู่เนี่ย
บ่เป็น
ใกล้ๆกูขี้ข้านซะดิแต่ยังข้านอยู่เนี่ย
ห่วยพ่อใหญ่กวางระวังเด้อถือแก๊กพอดเด้อหนีเด้อ
ไม่เห็นสิยายกว่า ก่อนคน น้ำนอนลงก้นหญ้าไว้
ค่ากวดนี่ แล้วก็มือนั่นเพื่อนนั่นพากันทุบบ่บ่ายน้ำมู
หันหน้ามาดู
ยังว่ากว่ามันคัด
เออเกิดตัว คนขยัน
เจ้าเสียกันที่นั่นว่าเท่านั่น
นี่แหละพี่น้องกำลังร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาเนาะศาลา เมื่อก่อนนี่มันแคบโพดพี่น้องมันนี่เลยเฮ็ดใหม่ม้างออกให้มันกว้างกว่าเก่าบาดนี้ เบิ่งพุ่นกำลังก่อกำลังสะดินอยู่ผู้ใหญ่บ้านกำลังเร่งอยู่ทีมงานลูกน้องมาเฮ็ดซอย นี่แหละครับบ้าน หลายๆคนก็มีส่ำนี้ก็หลายคนเติบอยู่ดอก มี
ลุ่มก็ลุ่มคักลุ่มแน่ลุ่มสกรรม
อดีตพระเอกหมอลำเด้อพี่น้อง อดีตพระเอกหมอลำท่าน อบต. พี่น้อง มายืนค้ำเอวเบิ่งหมู่อยู่
เว้าไปโพด เว้าไป แนวใดมันบ่ดี
ดีตั๊ว
ก็ว่าโพด
พระเอกหมอลำเขาไปแสดงหนังบ่ไปเด้อพี่น้องนี่ ยากนำแต่ผู้สาวหลาย แล่นนำผู้สาวบ่ได้ซ้ำแสดงหนัง
บ่โพด เขามาโพดโพดน่ะนะ
สาวกับพี่น้อง สาวทางอุดรพุ้นล่ะ เพิ่นแล่นนำ นี่ล่ะพี่น้องทีมงานประจำเฮา
ถอยถอยหนี สิได้ลอกสิวลอก
พุ้นล่ะ ผู้สาว
สาวแม่ฮ้างแม่หม้ายมีเบิดอยู่นี่ว่าซั่น
เออ สาวแม่ฮ้างแม่หม้ายมีเบิด
ป้ายแดงป้ายขาวมีเบิดเลยที่นี่
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหลาย เอาอย่าไปทาง
มาเฮ็ดซอยกันพี่น้อง คนละไม้ละมือเฮ็ด คนละคุสองคุ หิ้วไปหิ้วมานี่แหละพี่น้อง
ไปทางพุ่น ไปทางพุ่น
ทางเทิงก็บ่ได้มุงอยู่ ฝนตกมาเมื่อวานนี่เปียกหมด
อย่าพาน้องมา
พู้นล่ะพี่น้อง
เหยียบสังกะสีเลียด
ขึ้นไปแล้วบ่มีหมู่ บ่มีหมู่จับซอยก็เลยลงมา ถ้าช่างอยู่ ช่างขึ้นไปก่อน บ่แม่นช่างเฮ็ด ช่างสะเลยลงมาก่อน
ยังไม่ได้ 3 นาที เบิร์นไว้
ฮะ
เบิร์นยังไม่ได้ 3 นาที
นี่แหละพี่น้องบัดนี้ ผู้นำเฮ็ดแล้วบัดนี้ งอกๆ จนหมู่นั่งหมดแล้วพุ่น
นี่สร้างบ้านมาเหรอ
มันหยังเดี๋ยวนี้
มึงย้ายมันหลุด มึงหลุดลงมาเด้อ
มันคือสองคนหนึ่งคือเป็นตายาก
ใกล้แล้วพี่น้อง กำลังจมหลายแล้ว กันฝนตกห้ามมื้อแลง พี่น้อง อดีตพระเอกหมอลำมาเป็นช่างฉาบปูนเด้อพี่น้องเบิ่ง ทำแล้วพี่น้องบัดนี้ ทำแล้ว แต่ว่างานบ่แล้วพี่น้อง กำลังขอนกำลังห้อม เทิงผู้ฉาบ เทิงผู้ถมดิน เทิงผู้มุง เทิงๆ พี่น้อง เทิงๆ คือสิแล้วแล้ว